เสียบอลง่ายไป มาริโอผิดหวังแค่เจ๊าหนองบัวพิชญ ควันหลงจากเกมไทยลีก 1 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ที่ขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอหนองบัวพิชญ FC 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่งผลให้มี 15 คะแนน จากการลงสนาม 13 นัด ขึ้นมารั้งอยู่อันดับ 9 ของตารางในเวลานี้ ล่าสุด มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมาเผยหลังจบเกมนี้ว่า มันเป็นเกมที่ยากในการมาบุกหนองบัวพิชญ จริงๆ แล้วผมรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ที่กลับออกไปได้แค่แต้มเดียว เพราะเป้าหมายของทีม คือต้องการมาเก็บ 3 แต้มเต็ม ถ้าดูจากสถิติของเกม ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอล การบุก การยิง และจังหวะการเข้าทำของทีม ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวัง ที่ไม่สามารถเอา 3 แต้มออกมาได้ ผมได้บอกกับลูกทีม ว่าไม่ค่อยพอใจกับผลงานของทีมมากนัก ลูกที่ 2 ที่ทีมเราเสียประตูจากลูกฟรีคิก จริงๆ บอลอยู่ในการครอบครองของทีมเราอยู่แล้ว รวมถึงลูกแรกด้วย เพราะฉะนั้นผมได้ย้ำกับนักเตะว่าทุกครั้งเวลาทีมเราครองบอล ผมไม่อยากให้เสียง่ายๆแบบนี้ จริงๆ ผมไม่พอใจผลงานของทีมที่เสียบอลง่ายๆแบบนี้ เพราะก่อนที่จะเริ่มเกม เราได้ศึกษาวิดีโอการเล่นและได้พูดถึงเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ยังเกิดขึ้นอีก ทางหนองบัวพิชญมีโอกาสเพียง 3 ครั้ง แต่ยิงเข้าไปถึง 2 ประตู กุนซือวัย 36 ปีเผยต่อว่า ในส่วนของทีมเราก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่ไม่ได้เป็น 11 ตัวจริง ได้มีโอกาสได้ลงสนาม แล้วก็อย่างที่เห็นฟาร์มสหรัฐกัญญาโรจน์ได้มีโอกาสลง และได้ยิงในเกมนี้ ผู้เล่นคนไหนที่เราส่งลงไปสนามแล้วทำผลงานได้ดีก็จะมีโอกาสได้ลงสนามต่อเนื่อง สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมลงสนามทำศึกรีโวคัพ 2022-2023 รอบ 32 ทีมสุดท้าย โดยจะบุกไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดทีมจากไทยลีก 3 ที่สนามศรีนครลำดวน ในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกา